สวัสดีครับนักเรียนทุกคนวันนี้นะครับเรามาเจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาเรียนในเรื่องของการใช้คำกริยา หรือภาษาอังกฤษจะเรียกว่า verb นะครับ verb ก็คือคำกริยาคำกริยาคืออะไรคำกริยาก็คือการกระทำของมนุษย์แล้วก็สัตว์นั่นเองถูกไหมครับในในหัวเรื่องนี้จะมาพูดถึงคำกริยาก่อนนะครับ ซึ่งเรารู้อยู่แล้วว่าคำกริยาก็คือคำที่แสดงอาการนะครับอากัปกริยาของมนุษย์แล้วก็สัตว์นั่นเองนะครับ ส่วนกริยาวันนี้จะมาพูดถึงในเรื่องของ verb to be ก่อนนะครับนะไอ้ verb to be ที่เรารู้จักหรือที่เราเคยที่เราเคยเรียนกันมาตั้งแต่แรกเนี่ยมันคืออะไร ฉะนั้นหนูจำเอาไว้ว่า verb to be เนี่ยก็คือได้แก่ is นะครับได้แก่ am ได้แก่ are ซึ่งมันจะมีความหมายว่าเป็นก็ได้ อยู่ก็ได้ คือก็ได้ ถูกไหมครับ หนูจำเอาไว้ว่า verb to be ตัวเนี้ยถูกไหมครับ เราใช้เขียนหรือใช้พูดเนี่ยเพื่อแสดงเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นในปัจจุบัน ซึ่งที่บอกว่าเป็นการบอกสถานะนะครับว่าสถานะของเราเนะเป็นอย่างไร อยู่อย่างไร คืออย่างไรนั่นเองถูกไหมครับ ฉะนั้นมันจึงแปลว่าเป็นอยู่คือ ทีนี้มันก็จะมีหลักการใช้นะครับนะว่าไอเป็นอยู่คือเนี่ยใช้อย่างไรบ้างนะครับ ทีนี้เรามาดูว่าใช้อย่างไรบ้างนะครับนะเรามาต้องเราต้องมาดูก่อนในตารางตรงนี้ เราจะเห็นตารางตรงนี้เห็นไหมครับว่าว่ามันเป็นที่มาอย่างไง ฉะนั้นดูตรงคำว่า person ก่อน person ตรงนี้คือบุคคล บุคคลแรกก็คือใครลูก คือ first person ถูกไหมครับนะ first person คือสรรพนามที่เป็นคนเดียว ถูกไหมครับนะสรรพนามคนแรกที่เป็นที่เป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่าสรรพนามที่เป็นที่ที่เป็นตัวเราเองหรือหรือสรรพนามที่พูดถึงใครครับ พูดถึงอ่าอ่าที่เราที่เราที่เราอ่าที่เขาเรียกว่าอะไรสรรพนามที่เรียกแทนตัวเรานั่นเองถูกไหมนะครับทีนี้เรามาดูนะครับว่า I กับ we verb to be ใช้ตัวใดบ้างจำไว้ว่า we มันแปลว่าพวกเรา I มันแปลว่าฉันถูกไหมครับ พวกเรากับฉันถูกไหมครับฉะนั้นมาดู I ก่อนนะครับใช้ฉะนั้น verb to be ที่ใช้เนี่ยจะใช้ is ใช้ am หรือ are ครับเราก็มาดูนะครับนะฉะนั้นเนี่ย I ต้องใช้กับ verb to be ที่เป็น am อย่างเดียวเท่านั้นนะครับเป็น am อย่างเดียวเท่านั้นใช้กับตัวอื่นไม่ได้ ต้องใช้กับ am อย่างเดียวส่วน we we นั้นใช้กับ are เท่านั้นนะครับใช้กับ are เท่านั้นเราจะไม่สามารถใช้เออมาโทษทีนะครับใช้ we we ใช้กับ are นั่นเองนะครับ I ใช้กับ am we ใช้กับ are นะครับนะ am ใช้กับประธานตัวอื่นไม่ได้สรรพนามตัวอื่นไม่ได้ต้องใช้กับสรรพนามที่เป็น I อย่างเดียวเท่านั้น ส่วน we เราใช้กับ are ต่อมาดู second person สรรพนามบุรุษที่ สอง บ้างนะครับบุรุษแรกไปแล้วต่อมาบุรุษที่ สอง ก็คือ you you ใช้กับ verb to be ตัวใดครับ you ก็คือพหูพจน์เราใช้กับ are นั่นเองนะครับนะต่อมาดู third person สรรพนามบุรุษที่ สาม บุรุษที่ สาม ที่เป็นกลุ่มคน สอง คนขึ้นไป สอง สิ่งขึ้นไปถูกไหมนะครับฉะนั้น they เราใช้เป็น are เช่นเดียวกันนะครับ ต่อมาสรรพนามที่เรียกแทนคนถูกไหมครับแทนแทนคนที่เป็นคนเดียวก็คือ third person เหมือนกันบุรุษที่ สาม he เป็นใช้กับ is she ใช้กับ is เหมือนกัน it ก็ใช้กับ is นั่นเองนะครับนะเราจะเห็นว่า verb to be is am are นะครับนะ am ใช้กับ I อย่างเดียวใช้กับตัวอื่นไม่ได้อย่าเผลอใช้กับ I are I is ไม่ได้นะจ๊ะ ฉะนั้น I ต้องใช้กับ am อย่างเดียวเท่านั้น we are you are they are ถูกไหมครับ he is she is it is ทีนี้ถ้าสรรพนามเนี่ยมัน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 ไม่ได้ใช้สรรพนามที่เป็น I you we they he she it ล่ะ แล้วมันเป็นสรรพนามที่เราทำไมครับ ใช้เป็นคำนามบ้างคำนามเอกพจน์หรือพหูพจน์ ฉะนั้นเราก็มาดูตรงนี้นะครับนะ ถ้าในกรณีที่ประประธานนั้นไม่ใช่เลยลูก ไม่ใช่สรรพนาม ก็จะเป็นสรรพนามแบบเช่นเป็นคำนาม ฉะนั้นคำนามเอกพจน์เนี่ยอาจจะเป็น a boy a girl ก็ได้ถูกไหมครับ เอกพจน์อันเนี้ยเราก็ใช้อะไรลูก เราก็ใช้กับ is นั่นเองนะครับ ส่วนพหูพจน์เนี่ยก็คือนะครับนะพหูพจน์ก็คือสรรพนามที่ทำไมลูก หรือประธานที่ทำไมลูก ที่มันมากกว่าหนึ่งถูกไหมครับนะที่มันมากกว่าหนึ่งคำนามนั้นอาจจะเป็นการบอกจำนวนที่มากกว่าหนึ่งเป็น สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ขึ้นไป หรือคำนามเติม s หรือคำนามที่มีการผันจากจาก หนึ่ง เป็น สอง นั่นเองนะครับ อันนี้คือหลักการใช้ verb to be นั่นเอง ส่วน am เนี่ยใช้กับ I อย่างเดียวเท่านั้นนะครับนะ ทีนี้ถ้าเราต้องการบอกว่าเราเป็นเราอยู่เราคือ เราใช้ verb to be ได้ถูกต้องแล้วเห็นไหมครับนะ ทีนี้ verb to be เนี่ยนอกอ่านอกจากทำเป็นกริยาหลักแล้วเนี่ยกริยาหลักก็คือทำที่มันที่มันเป็นแสดงอากัปกริยาถูกไหมครับฉะนั้นเป็นกริยาหลักแล้ว verb to be ยังสามารถทำไมเอ่ยครับเป็นอ่านะครับยังสามารถทำหน้าที่เป็นกริยานะครับกริยาช่วยได้นั่นเอง แต่ก่อนที่เราจะเข้าไปสู่กริยาช่วยเนี่ยเราดูในตัวอย่างประโยคก่อนเห็นไหมฮะลองดู he is เห็นไหมฮะ they are I am Mister Smith and Missus Smith เห็นไหมครับสองคนก็ใช้เป็น are นะครับ Jimmy is a student เห็นไหมครับ Jimmy ชื่อคนคนเดียว a dog คนเดียว two cats เป็น are จะเห็นว่า is am are มีความหมายเหมือนกันแต่มีหลักการใช้ที่มันทำไมครับ แตกต่างกันออกไปนั่นเองนะครับอ่ะทีนี้เรามาดูนิดนึงนะครับ ถ้าในกรณีเป็นกริยาช่วยในภาษาอังกฤษจะเรียกว่า <coughs> helping verb ซึ่งมันจะไม่มีความหมายใดๆในตัวของมันเอง แต่จะถูกนำมาติดนะครับนะมาวางติดไว้กับกริยา เพื่อแสดงในเรื่องของกาลเวลาก็คือ tense นะเคยเรียนเรื่องของ present continuous ไหมครับนะฉะนั้น present continuous ก็คือกริยาที่มันทำไมครับ ตามหลัง verb to be แล้วมันเติม ing แบบนี้นะเขาเรียกว่า continuous ฉะนั้นจำไว้ว่ามันจะทำหน้าที่กรณีเป็นกริยาช่วยนะครับในกรณีที่อาจจะทำหน้าที่เป็นการบอกเวลานะครับหรือการบอก tense นั่นเองนะครับหรือทำหน้าที่เป็นประโยคอะไรลูกประโยคคำถามหรือปฏิเสธก็ได้นั่นเองนะครับนะกรณีที่เป็นเป็นเป็นช่วยนะครับก็คือช่วยหนึ่งบอกบอกช่วงของเวลาของ tense ที่ใช้ present continuous หรือทำหน้าที่เป็นประโยคคำถามหรือปฏิเสธของมันเองได้นั่นเองนะครับนะ ทีนี้เราก็ทำไมเอ่ยครับ มาดูมาดูมาดูนะครับ ถ้าเห็นไหมฮะถ้ามันทำหน้าที่เป็นประโยคปฏิเสธ เราก็แค่เติม not ลงไป ถ้าทำหน้าที่เป็นคำถามหนูก็แค่ทำไมครับ สลับตำแหน่งโดยการเอา verb to be มาวางไว้ด้านหน้าเท่านั้นเองนะครับ ก็จะเป็นตามตัวอย่างนะครับ ตามตัวอย่างที่ให้เอาไว้นั่นเองนะครับ ที่ให้เอาไว้นะนะครับนะนักเรียนอย่าลืมนะครับนะถ้ามันเป็นกริยาช่วย ช่วยในเรื่องของการใช้ tense ก็คือ present continuous tense หรือทำเป็นประโยคคำถามหรือปฏิเสธนะครับ แต่ถ้าเป็นประโยคแต่ถ้าเป็นกริยาแท้ก็คือแปลว่าเป็นว่าอยู่ว่าคือเป็นการบอกสถานะนั่นเองนะครับนะนะครับ ทีนี้เรามาดูการ <coughs> การใช้ is am are บ้าง is am are ในประโยคบอกเล่าก็คือมีโครงสร้างดังนี้นะครับ นักเรียนดูนะ โครงสร้างก็คือ subject คือประธานตามด้วย is ด้วย am ด้วย are อันนี้จะทำหน้าที่เป็นกริยาแท้ถูกไหมครับทำหน้าที่เป็นกริยาแท้ ฉะนั้นก็ต้องตามด้วยคำนามนะครับ ตามด้วยคำนามหรือตามด้วยคำคุณศัพท์ก็ได้นะครับ ตามด้วยคำนามหรือคำคุณศัพท์ก็ได้นั่นเองนะครับนะตัวอย่างเช่น it is my cat ทำไมลูก มันคือแมวของฉัน หรือ they are nurse พวกเขาเหล่านั้นคือใคร นางพยาบาลนั่นเองนะครับ หรือ I อะไรลูก I am a boy นั่นเองนะครับนะ จะเห็นไหมครับว่านักเรียนก็จะสามารถเลือกใช้ verb to be ในกรณีที่เราต้องการบอกว่าเป็น บอกว่าอยู่ บอกว่าคือนะครับนะ เป็นอยู่คือนะครับ ในประโยคบอกเล่าได้ถูกต้องนั่นเองนะครับนะนะครับนะครับอ่ะทีนี้เรามาดูตรงนี้นะครับนะ ถ้าเป็นนะครับนะ ประโยคถูกไหมครับ ย่อนะครับ โทษทีอันนี้จะต้องตัดออกนะอ่ะโทษทีนะครับ อันนี้อ่ะตรงนี้ไม่ต้องดูนะครับ ถ้าเป็นการเป็นคำย่อถูกไหมครับ เป็นการย่อถามว่าเราย่อเราย่อให้มันทำไมลูกให้ประโยคมันหรือคำนั้นน่ะมันสั้นลงและมันก็กระชับขึ้น เช่น he เป็น he อ่า he is โทษทีนะครับ he is เป็น he's she is เป็น she's I am เป็น I'm they are เป็นนะครับ they are เป็น they're นะครับ they're นะครับ you are เป็น you're นะฮะ you're นะฮะออกเสียงนิดนึงนะ we are เป็น we're we're นั่นเองนั่นเองนะครับ ฉะนั้นให้นักเรียนว่าถ้าในถ้าถ้าทำไมครับ เราสามารถย่อ he is เป็น he's she is เป็น she's เพื่อทำไมครับ ให้ประโยคนั้นมาในลูกมันมันกระชับขึ้นคำนั้นมันจะเรียกง่ายขึ้นนั่นเองถูกไหมครับนะมันจะใช้คำได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับนะอ่ะทีนี้เรามาดูนะครับ ต่อมาเป็นประโยคปฏิเสธบ้าง ประโยคปฏิเสธเขาจะเรียกว่า negative sentence นะครับ ซึ่งโครงสร้างก็มียังไงลูกนะครับนะ ประธานก็ตามด้วย is am are เหมือนเดิม ทีนี้ถ้ามันเป็นประโยคปฏิเสธเนี่ย มันทำหน้าที่เป็นกริยาช่วยคุณครูบอกแล้วว่า ถ้ามันทำหน้าที่เป็นประโยคปฏิเสธเนี่ย มันทำหน้าที่เป็นกริยาช่วย ฉะนั้นมันเป็นกริยาช่วยก็สามารถเติม not ลงไปได้เลยนะครับ เติม not ลงไปได้เลย แล้วก็อาจจะตามด้วยคำนาม หรืออะไรลูก adjective ก็ได้นะครับนะ หรือ verb ing หรือกริยาช่องสามเลยก็ว่าไปนั่นเองถูกไหม ครับตามหลักเกณฑ์ฉะนั้นนะครับนะครับ subject is am are เติมคำว่า not ลงไปนะครับ ก็จะเป็นประโยคปฏิเสธแล้วนะครับ ดูตัวอย่างเช่น It is not my cat มันไม่ได้เป็นแมวของฉันปฏิเสธไปนะครับ หรือ they are not nurse พวกเขาไม่ได้ทำไมลูก ไม่ได้เป็นนางพยาบาล หรือ I am not a boy ถูกไหมครับ ฉะนั้นเราฉะนั้นทำไมครับ เราก็จะรู้ได้ว่าการปฏิเสธว่าไม่เป็นไม่อยู่ไม่คือ เราก็ใช้ทำไมครับ is am are ตามด้วยคำว่า not เท่านั้นเองนะครับนะ ทีนี้เรามาดูนิดหนึ่งนะครับ เราสามารถย่อสั้นๆได้ ย่อสั้นๆได้เช่นเดียวกัน อย่างเช่น is not เนี่ย หรือ am not เนี่ย หรือ are not เนี่ย is not ก็จะย่อเป็น isn't ส่วน am not ย่อไม่ได้นะครับนะ ฉะนั้น am not เนี่ยมันจะไปผูกกับตัว I นะครับนะ am not จะผูกกับตัว I เป็น am นะครับ เป็น am apostrophe แบบนี้นั่นเองนะครับนะ ไปผูกกับตรงนี้ ส่วน are not ก็ย่อเป็นคำว่า aren't เห็นไหมครับ ฉะนั้นมันก็ทำไมครับ ให้ประโยคหรือคำนั้นทำไมครับ มันสั้นลงแล้วก็กระชับขึ้นนั่นเองนะครับนะ is not เป็น isn't are not เป็น aren't นั่นเองนะครับนะในการปฏิเสธนะครับดูแล้วนะครับ ต่อมาประโยคคำถาม ประโยคคำถามนะครับ ประโยคคำถามเนี่ยก็ครูก็บอกไปแล้วว่าทำไมครับ verb to be มันมันเป็นได้ทั้งกริยาแท้และกริยาช่วย ถ้าเป็นกริยาช่วยถูกไหมครับ ก็คือทำเอามาทำเป็นประโยคปฏิเสธโดยการเติม not ลงไป แต่ถ้าเป็นประโยคคำถามหนูก็แค่ทำไมลูก สลับตำแหน่งการเอา verb to be ที่ปกติแล้วเนี่ยถ้าเป็นบอกเล่า มันจะวางไว้หลังตัวประธานถูกไหม แต่เมื่อเป็นคำถามนักเรียนก็เอา verb to be is am are ตัวใดตัวหนึ่งที่ใช้กับประธานได้ถูกต้องเนี่ยมาวางไว้ข้างหน้าเท่านั้นเองนะครับ ตัวอย่างเช่น Is it my cat เสียงก็จะสูงขึ้นมานิดนึง Is it my cat? Is it my cat? อ่ะมันคือแมวของฉันใช่ไหมอ่ะทีนี้ถ้ามันมีวิธีในการตอบล่ะลูก เดี๋ยวเราก็จะมีวิธีในการตอบเนาะนะครับ Is it my cat? นั่นคือแมวของฉันใช่ไหมเออ เป็นการถามอย่างนั้นถูกไหมครับ Is it my cat? นั่นคือแมวของฉันใช่ไหม หรือ Are they nurse? พวกเขาเหล่านั้นน่ะเป็นนางพยาบาลใช่ไหมขอโทษทีนะครับต้องมี s ตัวหนึ่งนะครับนะอันนี้ต้องเติม s ลงไปนะครับ Are they nurse? พวกเขาเหล่านั้นเป็นนางพยาบาลใช่ไหม หรือ Am I a boy? Am I a boy? นั่นเองถูกไหมครับ อันนี้จะเป็นคำถามที่ขึ้นต้นด้วย verb to be นั่นเองนะครับนะทีนี้มันจะมีวิธีในการตอบนะครับครูจะสอนเพิ่มเติม ฉะนั้นมันถาม is it เวลาตอบถูกไหมถาม is it ดูตรงนี้นะ ดูตรงนี้นะครับ ถาม is it ถ้าถ้าใช่ตอบ yes ถูกไหมคำถามเหล่านี้จะต้องตอบเป็น yes no question ถาม is it ก็ต้องสลับกันลูกเอามาย้อนกลับก็คือทำไมครับ ถาม is it ตอบ it is อ่ะก็เป็นบอกเล่าแบบนี้ ถาม is it ตอบ it is ถูกไหมครับ ถ้าไม่ใช่ล่ะลูกก็เป็น no เลยลูก ก็เป็น no ปฏิเสธคือ no it อะไรครับ it is not ถูกไหมครับ หรือย่อเป็น it is อะไรลูก it isn't ก็ได้นั่นเองนะครับอ่ะลองมาดูตัวมาดูตัวอย่างที่สอง ถาม are they nurse ถูกไหมครับ Are they nurse? ถ้าใช่ตอบ yes ก่อนอ่ะ yes yes อะไรลูก ถาม are they ตอบ yes they Are เก่งมากลูกนะ ถ้าไม่ใช่ล่ะลูก ก็เป็น no อะไรลูก no they อะไรครับ no they aren't หรือนะครับ หรืออะไรลูก they are หรืออะไรไหมครับ หรือ are not ก็ได้ ถูกไหม are not ก็ได้แล้วแต่ว่าเราจะย่อหรือไม่ย่อก็ได้นั่นเองนะครับนะ ต่อมาถ้า am I a boy ฉันเป็นเด็กผู้ชายใช่ไหม ฉะนั้นจำเอาไว้ว่าถาม you ตอบ I ถาม I ตอบ you ฉะนั้นถามเป็น I ก็ต้องตอบเป็นอะไรลูก เป็น you ถูกไหมครับ ตอบ yes อะไรลูก yes ถูกไหมครับ yes you you am ได้ไหมลูก you am ไม่ได้ เพราะว่า you นะครับ ต้องใช้กับ are yes you are ถ้าไม่ใช่ตอบ no เลยลูก no you aren't ก็ได้ หรือ are not ก็ได้นะครับขึ้นอยู่กับว่าเราจะเลือกในจะเลือกในการตอบนะครับนะอันนี้จะเป็นประโยคบอกเล่าคำถามและปฏิเสธในกรณีที่มี verb to be อยู่ข้างใน ให้นักเรียนจำง่ายๆว่าประโยคบอกเล่าก็ใช้ verb to be วางไว้หลังตัวประธานถูกไหมครับ เป็นปฏิเสธหนูก็เติม not ลงไปถูกไหมครับ เป็นคำถามก็ย้ายนะครับนะตำแหน่งจากที่อยู่ทำไมครับ หลังตัวประธานเอามาวางไว้ข้างหน้า และตอบเป็น yes no question ถามสิ่งไหนก็ต้องตอบสิ่งนั้นลงไป อันนี้จะเป็นในเรื่องของการใช้ verb to be ก็คือกริยาที่เป็นได้ทั้งกริยาแท้แล้วก็กริยาช่วยนั่นเองนะครับนะทีนี้เราลองมาฝึกทำแบบฝึกหัดดูนะครับนะ บอกว่า จงทำประโยคต่อไปนี้ให้เป็นประโยคปฏิเสธและประโยคคำถาม มันก็ง่ายมากถูกไหมครับ คุณครูบอกแล้วว่าประโยคที่มันเป็นการแสดงสถานะ มันจะมี is มี am มี are อยู่ในประโยค เวลาที่เราทำไมครับทำเป็นประโยคปฏิเสธเนี่ย เราก็แค่เอาอะไรมาใส่ลูก เอาแค่อะไรมาใส่ครับ เอาแค่ not not มาใส่ตรงไหนลูกหลัง verb to be เท่านั้นเองนะครับ อ่าลองดูตัวอย่างก็เป็น this isn't a parrot อันเนี้ยมันไม่ได้นกตัวเนี้ยมันตัวนี้มันไม่ใช่เป็นนก มันไม่ได้เป็นอะไรนะลูก มันไม่ได้เป็นนกแก้ว ถูกไหมครับ ไม่ได้เนี่ยไม่ได้เป็นนกแก้วนะ ถูกไหมครับ ถ้าเป็นทำไมครับ ถ้าเป็นคำถามก็แค่ทำไมเขาลูกสลับตำแหน่งโดยการเอามาวางไว้ด้านหน้าก็เป็น is this a parrot is this a parrot อันนี้คือนกแก้วใช่ไหม ถูกไหมครับ ถ้าใช่ก็ตอบ yes ถ้าไม่ใช่ก็ตอบ no นะครับ ถาม is this ตอบเป็น it is นะครับ นะ ฉะนั้นอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่านักเรียนจะต้องทำไมครับ ดูรูปประโยคและทำไมครับ ใช้ให้ถูกต้องนั่นเอง อ่ะเดี๋ยวนักเรียนลองลงมือทำดูครับ อ่านักเรียนทำเสร็จแล้วนะครับ เรามาดูในข้อที่ สองทำอย่างไรลูก มี verb to be คือ are อยู่แล้วถูกไหม ปฏิเสธหนูทำยังไงครับ ก็เอาอะไรมาใส่ลูก เอา not เข้ามาใส่หลัง verb to be นะครับ หรือย่อสั้นๆ เป็นอะไรลูก เป็น are not เออเป็น aren't เข้ามานะครับ ตอนนี้ในในในคำตอบเนี่ยครูเขียนครูเขียนเป็นย่อนะครับครูเขียนเป็นย่อนั่นเองนะครับนะ ต่อมาเป็นคำถามลูก ก็สลับตำแหน่งโดยการเอา are มาวางไว้ด้านหน้าก็เป็น are the boys in uh, the playground นั่นเองนะครับ ใช้ตอบ yes ไม่ใช่ตอบ no เหมือนกันถาม are the boy ก็สามารถเปลี่ยนทำไมลูก the boy ให้เป็น they ได้ เพราะว่า the boy เป็นคำนามเติม s เป็นพหูพจน์นะครับนะอ่ะต่อมาข้อที่ สอง ข้อที่ สาม ครับ I am a barber เปลี่ยนเป็นปฏิเสธทำไงลูก ก็เป็น I am not a barber เห็นไหมครับ ง่ายมากนะครับนะนะครับ ถ้าเป็นคำถามแล้วลูกเราก็ทำไมครับ สลับตำแหน่งโดยการเอา am ไปวางไว้ด้านหน้าก็เป็น am I a barber นั่นเองนะครับนะเสียงสูงนิดหนึ่งนะครับนะ ต่อมาข้อที่ สี่ She is a teacher เธอคนนี้ผู้หญิงคนนี้เป็นครูใช่ไหมนะครับปฏิเสธสิลูกมี verb to be อยู่แล้ว ก็ปฏิเสธโดยการเติม not ลงไปนะครับ ก็เป็น she isn't a teacher นั่นเองนะครับนะเป็น is not ก็ได้นะฮะแล้วแต่เราจะเขียนนะครับ เป็นย่อหรือเป็น is not ก็ได้นั่นเองนะครับนะเป็นคำถามนะลูก หนูก็สลับตำแหน่งโดยการเอา verb to be มาวางไว้ข้างหน้าก็เป็น is she a teacher is she a teacher นะครับ อันนี้ก็คือนะครับการทำเป็นประโยคบอกเล่าคำเอบอกอ่าบอกเอประโยคบอกเล่าเป็นเป็นคำถามและปฏิเสธนะครับนะนะครับ ทีนี้เราลองดูลักษณะการตอบบ้างนะครับ ลองดูลักษณะการตอบบ้าง ให้ดูภาพและและโจทย์ที่เขาถามว่าอะไร ให้มันสอดคล้องกัน ตัวอย่างแรกก็ถาม are these rulers are these ruler เหล่านี้คืออะไรลูก เหล่านี้คืออะไรครับ เหล่านี้คือ คือไม้บรรทัดใช่ไหม ruler คือไม้บรรทัด เหล่านี้คือไม้บรรทัดใช่ไหมดูภาพ ไม่ใช่ มันไม่ใช่ไม้บรรทัด ฉะนั้นเราจะต้องตอบยังไงลูกคำถามที่ขึ้นต้นด้วย is ด้วย am ด้วย are จะต้องตอบเป็น yes หรือ no question ถูกไหม ฉะนั้นเราจะต้องตอบยังไงล่ะลูก ตอบยังไงครับ ก็ต้องตอบเป็น yes ก่อน อันนี้ไม่ใช่ก็ต้องตอบเป็นอะไรลูกเป็น no ฉะนั้นถาม are these ก็ต้องตอบเป็น they are not หรือเราย่อเป็น they aren't ก็ได้ ถูกไหมครับ ย่อเป็น they aren't ก็ได้เป็นการตอบนั่นเองนะครับนะ ถามว่าไอ they มาจากไหน เพราะว่ามันเป็นการถามว่า these ruler ไงครับ ฉะนั้นเราก็สามารถเปลี่ยนสรรพนามสิ่งหลายสิ่งได้ให้เปลี่ยนให้เป็น they ในเวลาไอเวลาที่เราตอบนะครับนะนะครับ are these ruler no they are not หรือ they aren't นั่นเองนะครับอ่ะนักเรียนลองลงมือทำดูนะครับ มีไม่กี่ข้อเพื่อทำให้นักเรียนเกิดความทำไมครับชำนาญการขึ้นนั่นเองนะครับอ่ะต่อมานักเรียนทำเสร็จแล้วดูข้อที่สองครับถาม is she a nurse เธอผู้หญิงคนนี้เป็นนางพยาบาลใช่ไหมดูภาพใช่ไหมลูกอ่าใช่ ฉะนั้นใช่เราต้องตอบว่าอะไรลูกตอบ yes ถาม is she ตอบ she is เก่งมากครับ เป็น yes she is สังเกตว่าถ้าเราตอบเป็น no จะมีคำว่า not เข้ามาลงท้าย แต่ถ้าตอบเป็น yes จะไม่มีคำว่า not นะครับ นักเรียนอย่าสับสนนะครับนะอ่าต่อมาข้อที่ สาม ครับ ถาม am I a teacher ดูภาพเป็น teacher ไหมลูกนะในภาพไม่ใช่ teacher เป็นตำรวจนั่นเองนะครับ เป็นตำรวจนะ ถาม am I a teacher คุณครูสอนแล้วว่าถูกไหมครับ ถาม I ตอบ you ถาม you ตอบ I จะต้องตอบเป็น yes กับ no ก่อน ฉะนั้นอันนี้เป็นภาพครูใช่ไหม ไม่ใช่ต้องตอบเป็น no ถูกไหมครับ no เลยลูก no ถาม I ตอบ you เป็น no อะไรลูก no you am ไหมต้องเป็นอะไร no no you are not นั่นเองนะครับ จะเป็น you am ไม่ได้เพราะว่า am ใช้กับ I อย่างเดียวนะครับ ฉะนั้นเมื่อเราตอบเป็น you แล้วก็ต้องใช้เป็น are เข้ามานะครับ เป็น are not เข้ามาเติม not เข้าไป ข้อที่ สี่ ครับ are the cats on the table are the cats on the table เขาถามว่าแมวเหล่านี้ ถูกไหมครับ แมวหลายตัวเนี้ยอยู่บนโต๊ะใช่ไหมใช่ป่ะลูก ใช่ป่ะ ไม่ใช่ เพราะมันอยู่ในกล่อง ฉะนั้นเราตอบ yes หรือ no ลูกต้องตอบเป็น no เพราะอะไรอะลูก เพราะว่ามันอยู่ในกล่องไงลูก มันไม่ได้อยู่ทำไมครับ on the table ซะหน่อย ก็ตอบเป็น no ฉะนั้นเราก็เปลี่ยนสรรพนามในการตอบจาก the cat เป็นอะไรลูก เป็น they ใช่ไหมตอบเป็น no อะไรลูก no they are ต้องเออเออโทษที ต้องตอบเป็น no นะลูกนะ ตอบเป็น yes ไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันไม่ได้อยู่ในไม่ได้อยู่บนโต๊ะต้องเป็น no no they are not ลงไปนะครับนะครูขอแก้นิดนึงนะครับ ฉะนั้นนะครับต้องตอบเป็น no they are not นั่นเองนะครับ อันนี้จะเป็นแบบฝึกหัดที่ถามตอบว่าใช่หรือไม่ใช่ ว่าเป็นหรือไม่เป็น ว่าคือหรือไม่คือนั่นเองนะครับนะนะครับอ่ะต่อมาให้นักเรียนเติม is am are ลงในช่องว่างให้ถูกต้องตัวอย่างในข้อที่ ห้าครูมีให้แล้ว ฉะนั้นฉะนั้นประธานเป็น you you ต้องใช้กับอะไรลูกกับ are เป็นประโยคบอกเล่านะครับ ซึ่งในแบบฝึกหัดเนี้ยมันจะเป็นการผสมกันนะครับ ระหว่างประโยคบอกเล่า ประโยคคำถาม ประโยคปฏิเสธนั่นเองนะครับนะอ่ะนักเรียนลองลงมือทำครับอ่ะทีนี้นักเรียนทำเสร็จแล้วเรามาดูในข้อที่หนึ่งข้อที่หนึ่งเติมคำว่าอะไรครับ เป็นประโยคบอกเล่าเนาะเติมอะไรลูกเติม เติมอะไรลูกเติม am เก่งมากนะครับนะอ่ะข้อที่สองครับ ตอบอะไรลูกตอบ is เพราะอะไรครับ he เป็นประธานเอกพจน์ต้องใช้เป็น is นะครับ he is a policeman เขาผู้ชายเป็นตำรวจนั่นเองนะครับ ข้อที่สามครับ ตอบไปเลยเลยครับ ตอบเป็น are นะครับ เพราะอะไรครับ ประธานเป็น สอง คนคือ Ted and Tom Ted and Tom are in their bedroom Ted และ Tom เนี่ยอยู่ในทำไมลูก ในห้องอะไรลูกห้องนอนของพวกเขาเหล่านั้นนั่นเองนะครับ ข้อที่สี่ครับ ประธานเป็น we we ใช้กับอะไรลูก we are นะครับ ประโยคนี้เป็นปฏิเสธนะครับ มีคำว่า not เข้ามาว่า we are not nurse พวกเราเนี่ยไม่ได้เป็นนางพยาบาลนะ เป็นการปฏิเสธนะครับ ข้อที่ห้าครับ ง่ายมาก เติมอะไรลูก เติม am ลงไป เพราะว่า I ใช้กับ am เป็น I am a fruit seller ฉันเป็นคนอะไรลูก เป็นคนขายผลไม้ ส่วนคุณนั้นเป็นอะไรลูก คนขายอะไรลูก ดอกไม้นั่นเองนะครับนะ you are a florist นะครับนะอ่ะต่อมา ข้อที่หกครับ ข้อที่ หก เติมคำว่าอะไรได้ครับ เติม เติมอะไรลูก อ่า เติม is เพราะว่าพูดถึง Miss Jenny จำไว้ว่า Miss มันแปลว่านางสาว Jenny มันคือชื่อคนชื่อ Jenny ฉะนั้นมันมันเป็นสองคำก็จริงแต่มันเป็นอ่าคำที่อ่าที่เป็นเอกพจน์นะเป็นอันเดียวนะครับ ฉะนั้น Miss Jenny is นะครับนะใช้ is an American ว่านางสาวเจนนี่เนี่ยเป็นชาวอเมริกันนั่นเองนะครับนะชาวอเมริกันนะ ต่อมา a buffalo and a cow ประธานเป็นกี่ตัวลูก สอง ตัวแสดงว่าต้องใช้ verb to be ตัวไหน เพื่อเป็นการบอกสถานะว่าเป็นว่าอยู่ว่าคือต้องใช้ are นะครับว่า a buffalo and a cow are in the field ทำไมครับอ่า กระบือและและวัวเอและวัวเนี่ยทำไมครับควายและวัวเนี่ยทำไมแล้วแต่อย่างละตัวเนี่ยอยู่ยังไงลูก อยู่ในทำไมลูก ในทุ่งหญ้านั่นเองนะครับนะในทุ่งหญ้านะ field นะต่อมาข้อ แปด ครับ our family at the at the beach ฉะนั้นข้อนี้พูดถึง our ก็จริงถูกไหมครับ แต่ครอบครัวมันทำไมครับ ของพวกเรานั้นเป็นคำตรงนี้เป็นคำนามเอกพจน์ ฉะนั้นแม้ว่าลักษณะนามเนี่ยหรือสรรพนามเนี่ยเป็นการบอกว่าเป็นของพวกเราก็จริง แต่ว่ามันเป็นครอบครัวเดียวถูกไหมครับ ฉะนั้นเป็นเอกพจน์ เราใช้เป็นอะไรครับ เป็น is นะครับ เป็น our family is at the beach ว่าครอบครัวของพวกเราอยู่ที่ the beach นั่นเองนะครับ ที่ชายหาดนะ หรือที่ทะเลก็ได้ ต่อมา today จุดๆ hot hot เป็นคำคุณศัพท์นะครับ ฉะนั้นข้อนี้ใช้อะไรเอ่ยลูก ใช้เป็น is เก่งมากครับ เพราะว่าพูด today พูดถึงวันนี้ today is hot วันนี้ร้อนเนาะ วันนี้ร้อนนะครับนะ ต่อมาข้อที่ สิบ ครับ a fish หนูจำไว้ว่ามี a มี an นำหน้าคำนามเอกพจน์คำเดียว แสดงว่าเป็นประธานเอกพจน์นั่นเองนะครับนะ ฉะนั้น a fish ปลากี่ตัวลูก ปลาหนึ่งตัวทำไมครับ on the plate อยู่จานนะครับนะ บนจาน ฉะนั้นต้องใช้คำว่าอะไรลูก is เข้ามานะครับ a fish is on the plate ปลาอยู่ในปลาอยู่บนอะไรลูก อยู่บนจานนั่นเองนะครับ ข้อที่ สิบเอ็ด ครับ ประธานเป็น we we เป็นประธานพหูพจน์ถูกไหม ฉะนั้นเราต้องใช้ verb to be ตัวไหนเอ่ยลูก ใช้เป็น are นะครับ we are in our classroom นั่นเองนะครับนะอ่ะเก่งมากนะครับอ่ะต่อมาดูต่อ สิบสอง ครับ Jane and I ประธานกี่คนลูก สอง คน แสดงว่าต้องใช้ verb to be ตัวไหนเอ่ยลูก ใช้ is ใช้ am ใช้ are ครับ ใช้เป็น are นะครับ Jane and I are friends Jane และฉันเนี่ยเป็นอะไรลูก เป็นเพื่อนนั่นเองนะครับ ต่อมา สิบสาม สิบสี่ เป็นประโยคคำถามและเป็นประโยคคำตอบ นักเรียนจะต้องเลือกตอบให้ถูกถูกไหมอ่ะ ข้อ A เป็นคำถาม ฉะนั้นคำถามเนี่ย หนูจะรู้ได้ไงว่าจะขึ้นต้นด้วย verb to be ตัวใด หนูสังเกตคำที่มันทำไมครับคำที่มันปรากฏอยู่ตรงนี้ อย่างข้อ A สิบสาม เนี่ยเขาบอกพูดถึง that an ostrich ฉะนั้น a กับ an นำหน้าคำนามเลยลูกคำนามเอกพจน์ ฉะนั้น an ostrich ถูกไหมครับ นะ ก็คือกี่ตัวลูก หนึ่ง ตัว แสดงว่าต้องใช้ verb to be ตัวไหนลูก ใช้เป็น is นะครับนะ is that an ostrich อันนั้นน่ะคืออะไรลูก คือนกอะไรลูก นกกระจอกเทศใช่ไหมอ่า B บอกว่า no เป็นปฏิเสธถาม is that เราก็เปลี่ยนทำไมครับ that an ostrich เป็นสัตว์กี่ตัวลูก เป็นตัวเดียวก็ใช้เป็น it แทนก็ no it is อะไรลูก ปฏิเสธ no it is not เพราะมีคำว่า not อยู่แล้ว นั่นเองนะครับนะ ข้อที่ สิบสี่ ครับ เราจะต้องเติม is เติม am เติม are เรารู้ได้ไงลูกอ่ะหนูดูสรรพนามตรงนี้ หรือดูคำนามตรงนี้ ฉะนั้นคำนามตรงนี้ใช้คำว่า those student คำนามมีการเติม s those เป็นการบอกลักษณะนามว่าเหล่านั้นนั่นเองถูกไหมฉะนั้นเป็นพหูพจน์นะครับ ใช้อะไรลูก ใช้ are นะครับ Are those students in the library?
อะไรลูก นักเรียนกลุ่มนั้นน่ะ ถูกไหมครับ อยู่ในห้องสมุดใช่ไหม เขาตอบว่า yes they ฉะนั้นถาม are those students ฉะนั้น those students เนี่ยเราเปลี่ยนสรรพนามเป็นอะไรได้ครับ เปลี่ยนเป็น they ถูกไหมเพราะว่ามากกว่า หนึ่ง จะเป็น we ไม่ได้นะ we ต้อง and I นะครับ ฉะนั้น those students นะครับ จะก็ต้องเปลี่ยนเป็น they ตอบ yes อะไรครับ ถาม are they ตอบ yes they are เก่งมากนะครับ สิบห้า ครับ สิบห้า ตอบอะไรลูก อ่ะ หนูจะงงไม่ได้นะนะครับนะ ฉะนั้นหนูก็ต้องดูคำที่อยู่ตรงนี้ถูกไหมครับ ฉะนั้นคำว่า sock มีการเติม s เข้าไป แสดงว่าเป็นคำนามพหูพจน์ถูกไหมครับ ฉะนั้นเราต้องใช้อะไรลูก ใช้ is หรือ are ครับ ต้องใช้เป็น are ถูกไหมครับ are are your socks dirty รองเท้าคู่นี้ของเธอเนี่ยทำไมลูก สกปรกใช่ไหมครับปฏิเสธว่า no they ฉะนั้นหนูก็ต้องทำไมครับ เปลี่ยนสรรพนามเมื่อเวลาที่ต้องตอบ ฉะนั้น your sock sock เป็นคำนามพหูพจน์ ฉะนั้นสรรพนามที่เป็นอ่าอ่าสรรพนามพหูพจน์ได้แก่คำว่า they อนุใช้คำว่า they ฉะนั้นก็เปลี่ยนเป็น they ฉะนั้นถาม are they ก็ต้องตอบ no they are ถูกไหมครับ มีคำว่า not อยู่แล้วก็เป็น no they are not นั่นเองนะครับ เห็นไหมครับ มันก็จะไม่ได้ยากขึ้นนั่นเองนะครับนะนะครับอ่าครูก็ดูให้เพราะว่าก็เขียนให้ไปนะครับอ่าแบบนี้นั่นเองนะครับอ่ะต่อนะครับสิบหกนะครับใช้เป็น is นะครับ เพราะว่าอะไรลูก เพราะว่า an old woman ไงครับ an old woman คือทำไมลูก ผู้หญิงคนเดียวมี a มี an นำหน้าจำได้ไหมเอ่ยเรื่องของการใช้ article นะครับนะ ก็ต้องเป็น is ว่า an old man is sitting on the on the bench ว่าหญิงแก่คนหนึ่งคนนั้นเนี่ยกำลังนั่งอยู่บนเก้าอี้นะครับ เก้าอี้ยาวนั่นเองนะครับ ข้อ สิบเจ็ดทำไมใช้ is ครับ เพราะว่าประธานเป็น she ต้องใช้กับ is ว่า is she at the bus stop ว่าเธอคนนี้อยู่ที่ทำไมลูก bus stop ใช่ไหมอ่าข้อ สิบแปด ครับ ต้องเป็นทำไมครับ เป็น are เป็น are เพราะอะไรครับ พูดถึง your father หนึ่ง และก็แม่เป็นกี่คนลูก สอง คน ฉะนั้นต้องใช้เป็น are นะครับ Are your father and mother at home ว่าพ่อแม่ของเธอเนี่ยอยู่ที่บ้านใช่ไหมอืมนะครับนะ ต่อมาข้อที่ สิบเก้า ใช้ are ถูกต้องไหม เพราะอะไรครับ เพราะว่าประธานเป็นพหูพจน์ เพราะว่าพูดถึง my eyes my ของฉันเป็นสรรพนามแสดงความเป็นเจ้าของมาขยายคำว่า eye ว่าให้รู้ว่าตาอันนี้เป็นของใคร ฉะนั้นทำไมครับ ฉะนั้นเราก็ทำไมลูกก็ใช้ต้องใช้ are นะครับนะต้องใช้ are เข้ามานะครับ ต้องใช้ are นะครับนะนะครับเป็น my eyes are black ว่าตาของฉันสองข้างเนี่ยทำไมครับ สีดำต่อมาข้อที่ ยี่สิบ ครับ James and Joe are diligent boys กี่คนลูกเป็น สอง คนไงลูกก็ต้องใช้เป็น are เข้ามา เพื่อเป็นการเป็นการบอกคำนามว่าเจมส์เจมส์และโจเนี่ยสองคนนี้ทำไมครับ เป็นเด็กผู้ชายที่มีความ ขยันมีความฉลาดมีความเก่งอะไรอย่างเงี้ยนั่นเองนะครับนะอ่ะฉะนั้นนักเรียนก็ทำไมลูกจะสามารถใช้ทำไมครับใช้ verb to be ได้ทำไมลูกถูกต้องมากยิ่งขึ้นฉะนั้นถ้านักเรียนมีเวลาว่างเนี่ยลองทบทวนนะครับนะลองลองทบทวนใช้ verb to be แม้ว่า verb to be เนี่ยอาจจะเป็นเป็นเป็นกริยาตัวหนึ่งที่ไม่ได้ยากอะไรแค่นักเรียนต้องรู้ว่า is ใช้ is ใช้อย่างไร am ใช้อย่างไร are ใช้อย่างไร เป็นประโยคบอกเล่าทำยังไง เป็นประโยคปฏิเสธทำอย่างไรนั่นเองนะครับ ฉะนั้นในคลิปนี้มันก็จะช่วยให้นักเรียนทำไมครับ สามารถฝึกพัฒนานะครับตนเองให้ทำไมครับ มีความเข้าใจในเรื่องของการใช้คำกริยาที่เป็นอบอกสถานะเป็น is am are ได้ถูกต้องนะครับนะ ฉะนั้นเดี๋ยวบทเรียนหน้าเรามาเจอกันนะครับ วันนี้สวัสดีครับ